อ่ะเดี๋ยวเราขอแบบ ยังไม่กระอักกระอักเนาะเอาแบบ จังหวะรุมบ้าก่อน จังหวะรุมบ้าเพราะเราเพิ่งอิ่มข้าวมาเนาะถ้าเราแซมบ้าไปเนี่ยมันอาจจะตีขึ้นมา เอาเป็นจังหวะลุมบ้าก่อนนะครับโอเคเราจะเริ่มชุดแรกจากขาขวานะฮะเริ่มชุดแรกจากขาขวาเราจะทำลุมบ้า box เป็นแบบจังหวะลุมบ้าไม่ใช่จังหวะ begin ไม่ใช่ลุมบ้า box begin นะครับเราจะเป็น1และ2 3และ4ลองดูนะเป็นสี่เหลี่ยมนะแยกขาขวา1และ2 3และ4โอเคแยกขวาขึ้นขวาแยกซ้ายลงซ้ายไป1และ2 3และ4อีกครับ1และ2 3และ4อีก1และ2 3ขอดูไป1และ2 3และ4อีก1และ2 3และ4อ่ะขวาชิดขึ้นขวาซ้ายชิดซ้ายขวาชิดขวา ซ้ายชิดซ้ายขวาชิดขวาซ้ายชิดซ้ายอีก1และ2 3และ4ข้าง5และ6ซ้าย7และ8โอเคอีก4จังหวะไปขวาซ้ายนะครับอ่ะลองรวมใหม่นะ5 6 7 8ไป1และ2 3และ4 5และ6 7 8โอเคตอนนี้นะขอ2รอบ2 8นะครับ5 6 7 8ไป1และ2 5และ6 7อีกรอบไป1และ2ขออีกรอบหนึ่ง แยก1ขึ้น2แยก3ลง4 5และ6 7และ8อ่ะโอเคต่อไปนะแบบที่2แบบที่2เราจะทำ chassé chassé เป็นรูปตัว L back เราหันอยู่ตรงนี้ L back เป็นยังไงครับ นี่นะ L back โอเคไหมอ่ะทางขวานะทำ chassé เป็นรูปตัว L back 1และ2หัน3และ4โอเคเอาใหม่ chassé L back นะไป1และ2 3และ4ต่อนะครับจะทำแมมโบหน้าและแมมโบหลัง ก้าวขวาขึ้นไป5และ6แมมโบนะไม่ใช่แมมโบแอโรบิกนะ แมมโบ line dance นะครับ5และ6หลัง7และ8เอาใหม่นะครับขวาซ้ายนะไป5และ6 7และ8ไป5และ6 7และ8หน้าและชิดอ่ะหลังและชิดหน้าและชิดหลังและชิดน้ำหนักลงหน้าน้ำหนักลงหลัง หน้ามาชิดและหลังมาชิดได้ไหมครับ อ่ะเอาชุดที่2ครับเป็น chassé L และ mambo หน้าและหลัง5 6 7 8ไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ได้ไหมครับ อ่ะเอา1กับ2มารวมกันครับ1กับ2มารวมกัน Rumba box chassé ขวาซ้าย chassé L back mambo หน้าหลัง5 6 7 8ไป1และ2
3 และ 4 5 และ 6 7 และ
Chassé L back 1และ2 3และ4วางหน้าและ6 7และ8ได้ไหมครับต่อนะครับชุดที่3ใช้ขาขวานะครับแยก1และ2โอเคเอาใหม่นะครับไป1และ2เราจะหลังนะ3และ4เอาใหม่ครับ หลังและหน้านะไป1และ2 3และ4นับอย่างนี้ตามนี้เลยนะในเพลงก็นับแบบนี้นะห้ามเร็วนะ5 6 7 8ไป1และ2 3และ4เห็นไหมครับว่าจังหวะโคจะเป็นจังหวะอะไรจังหวะเลขคู่1และ2 3และ4 5และ6 7และ8เห็นไหมครับมันจะมีจังหวะโคจังหวะโคคือเลขคู่2 4 6 8อ่ะลองดูนะ5 6 7 8ไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ใจเย็นเอาใหม่ต้องโฮนะไม่งั้นจังหวะไม่ได้นะ5 6 7 8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8อีก1และ2 3และ4ออกนอกก่อน7 6 7และ8อีก1และ2 3และ4แยก5และ6 7และ8ออกนอก1ชิด2 3และ4 5และ6 7และ8อีก1และ2หลังและหน้า5และ6 7เอาให้ได้ไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8อีก1และ2 3และ4 5และ6 7และ8นักเรียนครับนักเรียนไม่โฮเลย ถ้ามันไปเลยจังหวะมันเหลื่อมนะ1และ2 3และ4 5และ6ดูก่อนนะดูนะดูนะ 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ป่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8เอาแบบนี้นะโอเคมาหันทางนี้ครับชุดที่3 5 6 7 8ไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8อีก1และ2 3และ4 5และ6 7อีก1รอบไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8จบแล้ว3 8เหลืออีก8เดียวขอใหม่ตั้งแต่แรกรวม1 2 3นะ5 6 7 8 1และ2 3และ4ออกข้าง5และ6 chassé L back 1และ2 3และ4 mambo 5และ6 7และเบิ้ลไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8โอเคได้นะต่อไปนะครับเราชุดจบเราจะจบทางนี้นะ เดินก้าว2ครั้งเดิน1เดิน2ทำ shuffle 3และ4เอาใหม่ครับ เดิน1เดิน2 9ชิด9โอเคไปเดิน1เดิน2อ่ะ3และ4น้ำหนักอยู่ขาขวาครับใครขาซ้ายนำผิดนะครับเอาใหม่ เอาใหม่นะครับเดินนะครับเดินเดิน1เดิน2 3และ4โอเคต่อนะครับ9 5เคาะ6ถอยเดี๋ยวกันนะ1 2 3และ4 5และ6และ7และ8โอเคเอาใหม่นะใส่และไปนะ เดินนะ เดิน1เดิน2 3และ4ก้าวขาซ้ายไป5และ6และ7และ8เอาใหม่นะเดินธรรมดากูยังไม่ได้เลยมึงก้าวและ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 อยู่นั่นแหละ คิดดังกันนะแม่ หนูได้ยิน เอาใหม่นะเดินเดิน1เดิน2 3และ4 5และ6และ7และ8เป็น coaster step เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะยากไหม โอ้ยตายละ อ่ะ เดิน1เดิน2 3และ4 5และ6คลิก7และ8ย่ำย่ำย่ำก็ได้คลิกย่ำย่ำย่ำ เอาใหม่นะจริงๆแล้วมันคือ coaster step คลิกปับปับปับแต่เราเป็นย่ำก็ได้คลิก7และ8ก็ได้นะอ่ะถ้าใครไม่ได้ยากใช้ย่ำเอาใช้ marching นะเดินนะครับเอาใหม่เดิน1เดิน2 3และ4 5และ6และย่ำย่ำย่ำ อันนี้ง่ายไหมขอบพระคุณค่ะ อีกรอบนะ5 6 7 8เดิน1เดิน2 3และ4 5เคาะ6และ7และ8จบแล้วแค่นี้ปรบมือ อ่ะรวมนะตั้งแต่แรก8แรกสี่เหลี่ยมขึ้นด้านบน ได้ชุดที่4ชุดที่1ชุดที่2ที่3ลืมแล้วค่ะครู5 6 7 8ไป1และ2
3และ4
อ่ะ
5และ6 7
Chassé L
1และ2 3
Mambo หน้า
5และ
หลังซ้าย
7และ8
เบิ้ล1และ2 3และ4 5และ6 7เดินหน้าเดิน1เดิน2 3และ4 5เคาะ6และย่ำย่ำย่ำ อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ สี่เหลี่ยมนะ5 6 7 8สี่เหลี่ยม1และ2 3และ4ออกข้าง5และ6 Chassé L back ไป1และ2 3และวางหน้า5ชิด6หลัง7และหยุด โอเค ต่อนะครับ5 6 7 8ไป1และ2 3ไขว้4 5และ6 7และ8อ่ะอย่าเพิ่งเดินอ่ะ เดินนะ5 6 7 8เดิน1เดิน2 3และ4 5เคาะ6คลิกย่ำย่ำย่ำได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะต่อนะครับสี่เหลี่ยม5 6 7 8ไป1และ2 3และ4ข้าง5เดี๋ยวแป๊บนึงข้างหลังข้างหลัง ได้ยินไหมครับ อ่ะเริ่ม1นะ5 6 7 8ไป1ขึ้น2 3ลง4ข้าง5และ6 7 Chassé L 1และ2 3และ Mambo หน้าขาซ้ายหลัง 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 9 5เคาะ6คลิกย่ำสี่เหลี่ยมไป1และ2 3และ4ข้าง5และ6 7และ chassé L 1และ2 3และ4 mambo 5ชิด6 7และ8เบิ้ล1และ2 3และ4 5และ6 7และ8เดิน1เดิน2 3และ4 9 5เคาะ6คลิกย่ำย่ำย่ำป้า1และ2 3และ4 5และ6 chassé L 1และ2 3และ4วางหน้า5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8เดิน1เดิน2อ่ะ3และ4วาง5เคาะ6คลิกย่ำย่ำย่ำสี่เหลี่ยม1และ2 3และ4ข้าง5และ6 chassé L back ป่ะ1และ2 3และ4 5ชิด6หลัง7และ8 1และ2หลังและหน้า5และ6 7เดินหน้าเดิน1เดิน2 3และ4 5เคาะ6คลิก7และ8 4 1และ2 3และ4ข้าง5และ6 7 chassé L 1และ2 3และ4 mambo 5และ6 7และ8อ่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 walk 1 walk 2อ่ะ3และ4 9 5เคาะ6คลิก7สี่เหลี่ยมป่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7 chassé L 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 walk 1 walk 2 3และ4 5เคาะ6คลิก7และ8อีก1และ2
3และ4
ข้าง
5และ6 7
chassé L
1และ2 3และ4 5และ6
7และ8 1และ2 3และ4 5และ 6 7 และ 8 walk 1 walk 2 3 และ 4 5 เคาะ 6 คลิก 7 และ 8 ป่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 L 1 และ 2 ขวาหน้า ซ้ายหลัง เบิ้ล1และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 เดิน 1 เดิน 2 3 และ 4 5 เคาะ 6 คลิก 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ L 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 อ้าว 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 เดิน 1 เดิน 2 3 9 ซ้าย 5 เคาะขวาคลิก 7 และ 8 4 1 และ 2 ใครได้ช่วยเพื่อนด้วย 5 และ 6 7 เซ L 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 เดิน
3 และ 4 5 และ 6
ขอดูหน่อยป้าย1และ 2 3 และ 4 5 และ 6 ชาเซ่ L ได้นะและ 2 3 และขวาหน้า 5 และ 6 7 และ 8 เบิ้ล1และ 2 หลังและไขว้5และ 6 หลังและไขว้เดิน 1 เดิน 2 อ่ะ3และ 4 9 5 เคาะ 6 คลิกย่ำย่ำย่ำ4 1และ 2อ่ะ3และ 4 5และ 6 7และ L 1และ 2 3และ 4 ได้นะขวา ซ้าย 1และ 2 3และ 4 5และ 6 7และ 8 เดิน 1 เดิน 2อ่ะ3และ 4 9 5 เคาะ 6 คลิกย่ำย่ำย่ำ1ขึ้น 2 3 ลง 4 ข้าง 5 และ 6 7 และ L 1 และ 2 3 และ 4 ขวาหน้า 5 และซ้าย 7 และ 8 อ่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 เดิน 1 เดิน 2 3 และ 4 9 5 เคาะ 6 คลิก 7 และ 8 1 ขึ้น 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 อ่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5และ6 7และ8ป่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5เคาะ6คลิก7และ8พอได้ไหมคะพอได้ไหม ลองดูเพลงหน่อยนะ
ถ่ายได้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ได้